Martin Bruin, the international commissaires for the uh, uh, from the Netherlands.
Hello, Dinsha and Natapon, and and hello to everybody to organize uh, this tour of Thailand. I believe.
Thai Cycling Association and the President. I will explain later after we finish.
Thank you, Mister Nakong. The Woodland Cycling twelve twenty-five. They have the
ยกเว้นใน red zone นะฮะตามกติกา
time limit will be set for the ten percent.
ให้ทิ้งหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยใช้แล้ว
Here for us to produce for you, but
มีเบอร์หมายเลขของนักกีฬาเนี่ยติดอยู่ที่สองที่นะครับ Number seven, yeah, the team sticker, uh, team car sticker with the uh, a few photo of you.
ตรวจโควิดได้ตรวจหมดแล้ว ตอนนี้ผลการตรวจล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันมาเรียบร้อยแล้วที่ตรวจเมื่อวานนี้นะฮะทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ คนผ่านหมดแล้ว ผู้ที่ร่วมในขบวน นักกีฬาที่กักตัวเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็นักกีฬาที่แข่งกับนักกีฬาต่างชาติทั้งหมดเนี่ยผ่านทุกสิ่งทุกอย่างก็สบายใจแล้ว ตอนนี้วันนี้ประชุมผู้จัดการทีมทุกคนก็เข้าใจมาตรการต่างๆเรื่องของอ่าก่อนแข่งต้องสวมแมสเมื่อจะออกสตาร์ทก็ต้องถอดแมสแล้วก็แมสเนี่ยก็ต้องทิ้งนะครับมีเจ้าหน้าที่คอยเก็บแล้วก็เริ่มสตาร์ทเริ่มแข่งเว้นระยะห่างห้าข้อที่สบคกำหนดเราทำหมดแล้วก็รวมถึงการตรวจเมื่อเข้าโรงแรมแล้วเนี่ยนักปั่นทั้งหลายเมื่อเข้าโรงแรมแล้วเนี่ยเราจะตรวจตอนตอนเย็นเนี่ยก่อนที่จะรับประทานอาหารก็จะตรวจครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นตอนเช้าก่อนที่จะมาที่จุดสตาร์ทจะตรวจอีกครั้งหนึ่งมีการฆ่าเชื้อรถจักรยานรถทีมทำเรียบร้อยฮะไม่ต้องห่วงครับแข่งขันครั้งนี้อยู่ในระบบ สองจุดหนึ่ง ก็สามารถใช้วิทยุในการติดต่อสั่งการของนักกีฬาได้ด้วยก็ถือว่าว่าเป็นทัวร์แรกในเอเชียที่ยังไม่มีการยกเลิกครับ
ก็ในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบ เนี่ยหรือว่า สองห้าหกสาม เนี่ยนะครับ เราก็เตรียมความพร้อมของทีมมาหลังจากซีเกมที่ฟิลิปปินส์นะครับ ทิศทางของทีมก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปีนี้เราก็โชคดีนิดนึงที่เราได้ไปแข่งทัวร์เดอลังกาวีมา ซึ่งเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย แล้วเราก็คว้าแชมป์ประเภททีมมานะครับ เป็นเป็นทีมเอเชียอันดับหนึ่งเลย ก็เป็นที่น่าเสียดายว่ามาติดภาวะโควิดอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ทีมเราไม่ได้ออกไปแข่งขันที่ไหนเลยนะครับ แล้วก็ แต่ก็เราก็ยังมีโครงการปั่นในบ้านต้านโควิด ที่ปั่น Smart Trainer หรือว่าเข้าไปในโปรแกรม Zwift นะครับ ผมก็ให้นักกีฬาฝึกซ้อมตามโปรแกรมนะครับ ค่อนข้างโชคดีนิดนึงที่ยังยังมีตัวนี้อยู่นะครับ เสร็จแล้วท่านนายกสมาคมจักรยานก็ท่านพลเอกเดชานะครับ ก็พยายามผลักดันให้มี Tour of Thailand ให้ได้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรายการเดียวในเอเชียทัวร์นะครับ ที่ยังมีอยู่นะครับ เราก็มุ่งมั่นนะครับ ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็เก็บตัวกันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่มาประมาณ สาม เดือนนะครับ หลังจากผ่อนคลายปลดล็อกเฟสสี่มานะครับ เราก็เรียกนักกีฬาเก็บตัวเลย แล้วก็จับการทดสอบ แล้วก็ซ้อมขึ้นเขานะครับที่เชียงใหม่ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราทราบเรื่องของเส้นทางแข่งแล้ว เราก็ลงไปซ้อมเส้นทางจริงนะครับ ไปลงไปถึงสุราษฎร์ธานีแล้วก็ปั่นกลับมานะครับ ตอนนี้นักกีฬาก็สมบูรณ์ทุกคนนะครับ ไม่มีใครมีปัญหาใด ๆนะครับ มองเป้าไปที่แชมป์ประเภททีมนะครับ แล้วก็แชมป์ stage แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม ครับ ก็ ขอกำลังใจพี่น้องชาวไทยช่วยกันเชียร์นักปั่นจักรยานทีมชาติไทย ทีม Thailand Continental และนักปั่น ทีมสโมสรต่างๆ ที่เป็นนักปั่นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวไทยเรานะครับ เชียร์กันนะครับ อยากให้ Tour of Thailand ครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็เก็บชัยชนะเป็นของชาวไทยมาฝากพี่น้องชาวไทยเราครับ